โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสองค่ำ เดือนเก้า ปีมะเส็ง ตรงกับวันหยุดเพิ่มเติมตามมติคณะรัฐมนตรี คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้คิดทำอะไรต้องรอบคอบ อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย และอย่ามั่นใจความคิดของตนเองจนเกินไป มีเกณฑ์จะเกิดความผิดพลาดสูง ใครที่รองานอยู่ วันนี้อาจยังไม่ได้รับข่าวดี และต้องระวังบริวารอายุน้อย ที่มักจะก่อปัญหา หรือทำให้งานเสียหาย ควรระวังอุบัติเหตุในการทำงานให้มาก การเงิน เงินกำลังเข้ามือ ลูกหนี้จะใช้คืนหนี้ที่ยืมไป หากขอกู้เงินกับสถาบันการเงิน ก็มักจะสมหวัง ทั้งยังมีเกณฑ์ใช้เงินในการดูแลช่วยเหลือผู้อื่น แต่ก็ยังวางแผนการเงินได้ดี มีเงินเก็บมากขึ้น งานที่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจ ความคิดสร้างสรรค์ หรือจิตวิทยา จะทำเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว ข้อพิพาทในครอบครัว จะทำให้คุณต้องปวดหัว คนในครอบครัวจะไม่ยอมกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีความสงบสุข คนโสด ต้องระมัดระวังการเลือกใครเข้ามาในชีวิต ทั้งคุณจะมีความลังเลในการเลือก ระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ผิด สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณจะได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง อาจไม่ใช่งานที่โดดเด่น แต่จะเป็นรากฐานให้เติบโตในภายหลัง การทำงานร่วมกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้า ควรเน้นการสื่อสารที่ชัดเจน หากกำลังฝึกงานหรือเปลี่ยนสายงาน ความขยันจะเป็นตัวสร้างโอกาสใหม่ให้กับคุณ การเงิน การเงินของคุณกำลังอยู่ในระยะสร้างความมั่นคงอย่างค่อยเป็นค่อยไป ลงทุนในความรู้ และการทำงานเป็นทีมจะโดดเด่นในการสร้างรายได้ แม้รายได้จะยังไม่หวือหวา แต่หากคุณมีความสม่ำเสมอ และตรวจสอบรายละเอียดการใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด คุณจะพบว่าเส้นทางการเงินของคุณเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจน เหมาะกับคนที่กำลังสร้างธุรกิจขนาดเล็ก หรือเก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะกลางถึงยาว ความรักและครอบครัว คนโสดที่เคยรู้สึกว่ารักไม่สมหวัง จะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในความรัก โดยเฉพาะเมื่อคุณเริ่มวางใจ และยอมปล่อยให้เรื่องบางอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ คนมีคู่จะพบว่าการอยู่ร่วมกันอย่างเรียบง่าย กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องจัดหนักจัดเต็มเสมอไป แค่ใส่ใจกันก็เพียงพอแล้ว สีมงคล สีเขียว เสริมความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว และอำนาจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเคารพนับถือ โชคลาภ และความเป็นมงคลในชีวิต เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน หากทำงานที่มีหุ้นส่วน อาจต้องโต้แย้งกันในการทำงาน บางครั้งก็มีความลังเลในการตัดสินใจ หรืออาจจะพบปัญหาในการหมุนเงินที่ทำให้หนักใจ และอาจต้องพบคู่แข่งที่ทำให้คุณต้องปวดหัว แต่คุณก็จะควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยความใจเย็น การเงิน คุณทำเงินได้ดี เงินเข้าอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความสามารถของคุณเอง งานที่เกี่ยวกับศิลปะทุกแขนง งานโรงแรม ร้านอาหาร หรือค้าขายอัญมณี จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ โชคลาภจะมาจากสัมผัสพิเศษของคุณเอง ความรักและครอบครัว คุณจะเหน็ดเหนื่อยเพราะความขัดแย้งกับคนในครอบครัว หรือผู้ใหญ่ทางฝ่ายคุณหรือฝ่ายคนรัก เพราะเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกัน ขอให้ใจเย็นๆ ยอมได้ก็ยอม เพราะยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ส่วนคนโสด คุณจะยุ่งยากใจ เมื่อต้องพยายามเข้าไปจีบใคร เพราะปัญหาจากผู้ใหญ่ สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอำนาจ วาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานวันนี้มีความมั่นคงอย่างเห็นได้ชัด เป็นผลจากความภาคเพียร และวางแผนอย่างต่อเนื่อง งานในสายองค์กรหรือราชการ จะมีคนในครอบครัวหรือรุ่นพี่ช่วยสนับสนุน คนที่ทำกิจการร่วมกับครอบครัว จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเป็นระบบ งานที่เคยลงทุนลงแรงไว้นานแล้ว จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในตอนนี้ การเงิน เงินจะหายาก ทั้งยุ่งยากในการบริหาร อาจจะเก็บเงินยาก และใช้จ่ายแบบต้องกระเบียดกระเสียน หากมีลูกหนี้ จะเก็บเงินยาก และควรระวังนิติกรรม หรือเอกสารทางการเงิน ที่จะเกิดความผิดพลาด ทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุได้ ความรักและครอบครัว วันนี้ควรงดเที่ยวตามสถานบันเทิง อาจจะเจอคนไม่ดี ที่จะเข้ามาหลอกลวงให้คุณเสียใจได้ ผู้ใหญ่ควรระวังเด็กหรือบริวารอายุน้อยในบ้าน ที่อาจจะถูกหลอกให้เสียชื่อเสียง คนโสดยังไม่ควรตกลงปลงใจกับใคร เพราะมีเกณฑ์พบคนไม่จริงใจ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน การประเมินผล การสอบเลื่อนขั้น หรือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างงาน จะเป็นประเด็นสำคัญในวันนี้ คุณควรเตรียมตัวให้พร้อมรับคำตัดสิน ทั้งด้านผลงาน ทัศนคติ และความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน อย่าละเลยสิ่งเล็กๆที่เคยเกิดขึ้น เพราะทุกอย่างจะถูกนำมาพิจารณารวมกัน ใครที่ทำงานอย่างโปร่งใส และไม่หลีกเลี่ยงหน้าที่ มีโอกาสได้รับข่าวดี การเงิน วันนี้มีเกณฑ์ความสูญเสียทางการเงิน อาจมาจากความไว้วางใจผิดคน หรือขาดข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจ หากคุณกำลังพิจารณาการให้ยืม หรือเซ็นค้ำประกันใดๆ ควรชะลอออกไปก่อน การตัดสินใจใดที่มีผลระยะยาว ควรมีข้อมูลและคำแนะนำจากคนที่เชื่อถือได้เสมอ อย่าตัดสินใจตามอารมณ์หรือความสงสาร ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้เน้นการแบ่งปัน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนโสด อาจได้พบเจอคนที่พร้อมจะ support ทั้งความคิดและการใช้ชีวิต โดยไม่รีบร้อน หรือเร่งรัดเกินไป สำหรับคนมีคู่ อาจถึงเวลาที่ต้องแบ่งเบาภาระของกันและกัน ไม่ใช่เพียงเรื่องเงินทอง แต่รวมถึงกำลังใจ ความเข้าใจ และความเคารพในการตัดสินใจของอีกฝ่าย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานที่คุณคาดหวังว่าจะนำไปสู่ความก้าวหน้า อาจกลับกลายเป็นภาระที่สร้างความเครียด หากสถานการณ์ไม่เป็นใจ ควรพิจารณาถอนตัวอย่างมีเกียรติ มากกว่าฝืนเพื่อรักษาหน้าตา การเงิน ความขยันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำเงินตามที่หวัง งานที่เกี่ยวกับการลงทุน หุ้น หรืองานฝีมือ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ บางคนจะมีโชค หรือได้รับของมีค่าจากเพศตรงข้ามหรือคนรัก ความรักและครอบครัว ระวังการทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับคนในครอบครัว ต้องใจเย็นให้มาก เพราะมีเกณฑ์ที่จะถึงขั้นเก็บไม้เก็บมือไม่อยู่ทำร้ายร่างกายกันได้ และระวังอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง ที่จะเกิดกับคนรักหรือคนในครอบครัวคุณได้ งดการเดินทางไกล หรือทำอะไรที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บในวันนี้ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกว่าต้องทำงานเกินหน้าที่ เพื่อรักษาความเชื่อมั่นจากหัวหน้า หรือแสดงให้คนอื่นเห็น ว่าคุณยังควรค่าแก่ตำแหน่งที่มี อย่าปล่อยให้ความกลัวการสูญเสียทำให้คุณหมดแรง ให้เน้นที่คุณภาพของผลงานเป็นหลัก และไม่จำเป็นต้องแสดงตัวทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้น เลือกยืนหยัดในประเด็นที่จำเป็นจะดีที่สุด การเงิน ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกสับสนกับสภาพคล่องของตนเอง เหมือนมีเงินเข้ามา แต่กลับไม่เหลือเก็บ ส่วนหนึ่ง เกิดจากการขาดการควบคุมภาพรวมของรายรับรายจ่าย และอีกส่วนมาจากการกระจายเงินไปในหลายจุดเกินไป คุณควรกลับมาจัดระบบบัญชีอย่างเข้มงวด แยกชัดเจนระหว่างค่าใช้จ่ายประจำ กับค่าใช้จ่ายเพื่อความพอใจ และตรวจสอบความจำเป็นก่อนใช้เงินทุกครั้ง ความรักและครอบครัว ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน หรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน จะเกิดขึ้นกับคนรัก หรือคนในครอบครัวของคุณได้ วันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก โดยเฉพาะบริวารที่เป็นเด็กและผู้สูงอายุ คู่รักจะเกิดความไม่เข้าใจกันอย่างมาก จนถึงขั้นเกิดความรุนแรงขึ้นได้ ควรใจเย็นๆกันไว้ก่อน สีมงคล สีดำ สีม่วง สีกรมท่า เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคล เพิ่มกำลังใจ และความนิยมชมชอบ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเปลี่ยนงานหรือถูกตัดออกจากโปรเจกต์ที่กำลังรับผิดชอบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการงานอย่างฉับพลันซึ่งคุณควรเตรียมรับมือให้ดีระวังการทำงานที่เสี่ยงกับสุขภาพและชีวิตอย่าประมาทเด็ดขาด การเงิน คุณหมุนเงินได้คล่องขึ้นการเงินแม้ไม่ได้เข้าออกมากแต่ก็มีความมั่นคงและสม่ำเสมอใครที่มีคดีทางแพ่งอยู่วันนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับความเป็นธรรมยังไม่เหมาะกับการลงทุนใหม่ๆและวันนี้คุณจะสามารถเก็บเงินได้มีเงินออมมากขึ้น ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้เกี่ยวข้องกับการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาคนโสดควรใช้ทักษะส่วนตัวให้เป็นประโยชน์เช่นความกล้าเปิดเผยหรือการสื่อสารอย่างมั่นใจส่วนคนมีคู่หากรู้สึกว่าความสัมพันธ์ชะงักควรใช้โอกาสนี้ในการริเริ่มสิ่งใหม่ร่วมกันเช่นวางแผนท่องเที่ยวหรือเปิดใจคุยในเรื่องที่เคยหลีกเลี่ยง สีมงคลสีส้มสีแสดส่งเสริมความนับถือน่าเลื่อมใสสุขภาพและชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคลทิศตะวันออกเสริมความมุ่งมั่นกำลังใจที่ดีและอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา